สมัยก่อนนี่ ตาของพี่ที่ตาของแฟนพี่เขาเป็นหมอแผนโบราณนะคะก็ดูก็จำมาจากทางโบราณด้วยแล้วเราก็เอามาผสมผสานกับสมุนไพรตัวเนี้ยมันรักษาแผลได้ดีมากตัวเนี้ยนะคะมันจะเคลือบผิวแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย จริงๆแล้วก่อนที่พี่จะคิดสูตรตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย พี่เป็นแผลที่ปากที่หน้าอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีบางคนที่เราให้เข้าไปแล้วเขาเป็นแผลที่รับมานะคะเป็นสูตรโบราณ
ตัวนี้เป็นตัวกลั่น น้ำมัน ซึ่งเราเอาตระกูลของน้ำมันผลไม้ที่มันมีผิวเป็นน้ำมันอย่างเช่นพวกมะกรูดมะนาวส้มซ่า ตระกูลซีตัสนะครับคือมากลั่นเป็นน้ำมัน ซึ่งน้ำมันตรงนี้เราจะได้เอามาทำในส่วนผสมของพวกครีมต่างๆ มันเป็นน้ำมันที่บริสุทธิ์ 100% มันไม่มีผลข้างเคียงที่เกี่ยวกับทำให้ มีผลเสียต่อร่างกายเวลาใช้ครับอีกอย่างหนึ่งมันก็คือเป็นสารกันเสียในตัว อย่างเช่นพวกส้มซ่าอย่างเงี้ยส้มซ่าเนี่ยเวลาเขาทำลิปสติกหรือทำ บะหมี่ทำมีกรอบเนี่ยเขาต้องขาดไม่ได้คือน้ำส้มซ่า ตรงนี้สำคัญที่สุดครับ แล้วมันจะหอมครับ
ดาวนะคะ ของปี ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะดาวที่คัดสรรรอบที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่เพิ่งคัดสรรเสร็จ
ได้รางวัลจากที่ไหนครับ
อันนี้กรมพัฒนาชุมชนค่ะ
จังหวัดสุโขทัยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ของ
ของประเทศค่ะ
ประเทศเลยท่าน
ประเทศ
4ดาวค่ะอันนี้คือ4ดาวเป็นสินค้าโอท็อป4ดาว
สมคิด
ค่ะ
จันทศรีพิทักษ์นะครับเซ็นแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ
อันนี้ ต้องทั่วประเทศ
ท่านชัดชัยพรหมเลิศนะครับ
เขาจะคัดสรรแล้วก็ส่งตรวจแล้วก็ให้คะแนนแล้วก็มันก็จะออกมา5ดาวอ่ะ1 ถึง 5ดาวเราได้ระดับ4ดาวนะคะ
ติดต่อสั่งซื้อทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะก็คือว่าช่องทางการติดต่อนะคะก็คือว่าหญิงแกร่งหัวใจเล็กนะคะทาง Facebook โดยตรงเลยนะคะแล้วก็เพจสมุนไพรหญิงแกร่งค่ะ 9 4 6 0 6 0 7 0 4ค่ะอีกรอบนะคะ0 9 4 6 0 6 0 7 0 4ค่ะ